สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ เช้านี้เดี๋ยว ผ่านหน้าฝนมานานนะครับ หญ้ารกมากเลย ต้องแต่งนะครับ ลุยกันเข้าไปนะ ต้องใช้หลายคนหน่อยนะวันนี้ก็เลย รบกวนพี่เข้ามาช่วย ปกติก็จะทำเองแต่ก็วันนี้ ดูแล้วจะไม่ไหวนะครับ ต้องให้มืออาชีพจัดการวันนี้ เปิดหน้าความรกออกไปหน่อย เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะผ่านหน้าฝนมาประมาณ2 เดือนกว่า เดี๋ยวทำไปทั้งหมดนะครับ เนี่ยเริ่มตรงโซนนี้ก่อน เนี่ยนะครับหญ้ารกมาก สูงประมาณสัก เกือบฟุตแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวคงตัดออกหมดเลยนะพวกนี้ ยังอีกเยอะเลยนะครับน่าจะสัก2 วัน หรือไม่ถ้าพี่เขาไวก็อาจจะวันเดียวนะ ดูกันไปนะครับช่วยๆกันเดี๋ยวเอาโซนนี้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวถ้าโซนนี้เสร็จ ก็จะเอาไม้ต่างๆมากองไว้ตรงนี้นะฮะจะได้จัดการตรงกองทีเดียวแล้วก็ ตรงที่นู้นก็ เนี่ยก็ช่วยๆกันนะ รกมากนะครับ กลัวงู <laughs> วันก่อนมีคาบงูใหญ่ยักษ์เลยนะ มาเดี๋ยวพี่เขาจะกวาดให้หมดเลย ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องทำเยอะนะ เปิดเข้าไปแล้ว สองแรงแข่งขันนะครับ ถ้าผมทำคนเดียวคง มี4 วันนะ เวลาตัดเองส่วนใหญ่จะตัดไปทีละนิดมันก็เลยน้อยได้พื้นที่ไม่มากนะ บางทีตัดไปคนเดียวใช้เวลาประมาณ4 วัน แต่คราวนี้มีพี่เข้ามาละ นี่นะ เยอะเลยนะตรงนี้ ผ่านมา 5-6 ปียางนาก็เริ่มโตมากแล้วนะครับเนี่ย ปลูกมาตั้งแต่เพาะเมล็ดอะ ใช้เมล็ดเพาะไปเก็บมาจากข้างทางนะครับ ดูวันนี้นะ เบ้อเร่อเลยนะครับ สูงมากด้วย ปลูกไว้ฮะ ทิ้งๆ ลืมๆ ไว้นะ ต้นไม้ แป๊บเดียวเองนะ สูงผมว่าเป็น 10 กว่าเมตรละ เนี่ยต้นใหญ่หมดเลย ผมเว้นระยะน้อยไปหน่อยนะเนี่ย 3 เมตรได้ห่างกันนะครับ ก็เลยอาจจะน้อยไปแต่ก็ถือว่าได้ต้นโตนะ มีต้นจิ๋วต้นนั้นเล็กนิดเดียว อยู่ตรงกลางอาจจะต้องเอาออกนะต่อไปแต่ปลูกไว้เยอะไว้ก่อนนะครับตัดทิ้งได้ไม่เป็นไร นะมืออาชีพเขาตัดไว้นะครับแป๊บเดียว โอเคครับ วันนี้ก็กับการตัดหญ้าหลังจากหน้าฝนมาแล้วนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ